สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในช่วงที่สถานการณ์โควิดก็ยังแพร่ระบาดอยู่นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนออนไลน์นะคะ ในเรื่องที่ว่าการชั่งน้ำหนัก การชั่งน้ำหนักนั่นเองนะคะ เรามาดูที่มาตราส่วนน้ำหนัก นะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม แล้วก็ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ อันนี้เนี่ยนักเรียนควรจะ ต้องจำให้แม่นเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ 10 ต่อ 10 ต่อ 10 นะคะ มันเป็น 10 ขีด 100 กรัม 1,000 กรัมนะคะ นักเรียนต้องควรที่จะจำไว้ให้แม่นเลยนะคะ เพราะว่ามันมีผลต่ออะไรคะ เดี๋ยวดูในหน้าถัดไปนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก นะคะ 3 กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ อันนี้ให้บอกหน่วยเป็นกรัมนะคะ 3 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมนั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราเรียนไปแล้วว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็จะง่ายเลย ฉะนั้น 3 กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ3 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 3,000 กรัมอันนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไป 5 กิโลกรัม 15 กรัม เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือให้ตอบหน่วยเป็นกรัมนะคะ เนื่องจาก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมคะ ฉะนั้น 5 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 5,000 กรัม ส่วนเหลือ 15 กรัม 15 กรัมเป็นกรัมอยู่แล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นอะไร เก็บไว้นะคะ ก็เอาไปบวกกับ 5,000 นะคะ ฉะนั้นก็จะได้ 5 กิโลกรัม 15 กรัม ก็จะได้เท่ากับ 5,015 กรัมนั่นเองนะคะ ทีนี้ให้บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและก็กรัมนะคะ 1,200 กรัมเท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัมนะคะ เนื่องจาก 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม เราจะนำเลขหลักพันเนี่ย ข้อนี้นี่มีวิธีคิดง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนนำเลขหลักพันเนี่ยไป ตอบเป็นกิโลกรัมได้เลย เลขหลักพันในที่นี้ก็คือเลข 1 นะคะ ก็จะเหลือ 200 กรัม ฉะนั้น 1,200 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม 200 กรัมนะคะ ต่อมา 3,209 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัม เนื่องจาก 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม ใช่ไหมคะ 3,000 กรัม ก็จะเท่ากับ 3 กิโลกรัม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 290 กรัม นะคะ ฉะนั้น 3,209 กรัม ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่คะ3 กิโลกรัม 290 กรัมนั่นเองค่ะ ทีนี้การเปลี่ยนหน่วยเป็นตันและกิโลกรัมนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องใหม่ซึ่งเราเพิ่งจะได้เรียนตอนป.3 นะคะ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่า1ตันเนี่ยเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม ทีนี้ก็จะมาถามและ บอกให้นักเรียนบอก หน่วยเป็นกิโลกรัม นะคะโจทย์ให้มาว่า9ตัน100กิโลกรัมเท่ากับกี่กิโลกรัม เนื่องจาก1ตันคือ 1,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ฉะนั้น9ตันก็จะเท่ากับ 9,000 กิโลกรัมเหลือเท่าไหร่คะเหลือ100กิโลกรัม เราก็จะได้เท่าไหร่คะ9ตัน100กรัม100กิโลกรัมได้ 9,100 กิโลกรัมค่ะ ต่อมานะคะต่อมา13ตัน950กิโลกรัม เป็นเท่าไหร่คะ เราต้องทบทวนนะคะ1ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม13ตันเท่ากับ 13,000 กิโลกรัมนะคะอันนี้ให้นักเรียนสังเกตเลยว่า ถ้า1ตันเป็นพันกิโลเนี่ย นะคะเป็นพันกิโลเนี่ยเราเติม0ไป3ตัว นะคะเราต้องเติม0ไป3ตัวถึงจะได้เป็น กิโลกรัมใช่ไหมคะฉะนั้นเลข13เหมือนเดิมเติม0ไป3ตัวมันถึงเป็น 13,000 กิโลกรัมนะคะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ950กิโลกรัมนะคะฉะนั้น1ตัน950 13ตัน950กิโลกรัมก็จะได้เท่าไหร่คะ 13,950 กิโลกรัมค่ะ เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนี้ ให้บอกหน่วยเป็นตันและกิโลกรัมนะคะ เนื่องจาก 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ1ตันใช่ไหมคะฉะนั้นอันนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ 2,000 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ2ตัน เหลืออยู่534กิโลกรัมนะคะฉะนั้น 2,534 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ2ตัน534กิโลกรัมค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการ บวก นะคะการบวก เกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ จะคล้ายๆกับ การบวกการลบ ความยาว ในคลิปที่แล้วของเรานะคะนักเรียนต้องแยกบวกกรัมและกิโลกรัมนะคะบวกกรัมก่อนก็คือ600กรัมบวกกับ900กรัมนั่นเองนะคะได้ 1,500 กรัมนะคะแล้วนักเรียนก็เอา5กิโลกรัมบวก1กิโลกรัมได้เท่าไหร่คะ6ใช่ไหมคะ ในเมื่อ 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโลกรัมนะคะ 1,500 กรัมก็จะเป็น1กิโลกรัม500กรัมใช่ไหมคะเราจะเอา500กรัมออกมาค่ะ แล้ว 1,000 1,000 กรัมไปทดที่กิโลกรัม 1,000 กรัมคือ 1 กิโลกรัมฉะนั้น 6 กิโลกรัมก็ต้องทด 1 ก็จะเป็น 7 นะคะคำตอบก็คือ 7 กิโลกรัม 500 กรัมค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลบแล้วนะคะ ที่โจทย์ให้มานะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า กิโลกรัมเนี่ย 17 ตัน 0 กิโลกรัมนะคะถ้าไม่มีกิโลกรัมนักเรียนจะต้องแทนด้วย 0 ซึ่งต้องใช้ 0 3 ตำแหน่งนะคะต้องใช้ 0 3 ตำแหน่งก็คือหลัก แทนหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย 0 ลบ 543 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ฆ่าทิ้งไป ฆ่าเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปยืม 17 ใช่ไหมคะในเมื่อ 17 ให้เขายืม 17 ก็ต้องถูกฆ่าเหมือนกันใช่ไหมคะ เนื่องจาก 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 ตันนะคะก็จะได้ 1,000 กิโลกรัมทำไมถึงได้ 1,000 เพราะไปขอยืม17 มา 17 ให้เขามา 1 นั่นคือ 1 ตันย้ายมาฝั่งกิโลกรัมก็ต้องเป็น 1,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ตัวเองมีอยู่ 0 ฉะนั้นก็มี 1,000 ก็จะกลายเป็น 1,000 ลบ 543 อันนี้เราก็ลบตามปกติเลยนะคะ 1,000 ลบ 543 ตามปกติเลยนะคะนักเรียนลองทำดูว่าได้เท่าไหร่ ได้ 457 เหมือนครูไหมนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เอา 16 มาลบ 9 นะคะก็จะได้ 7 นะคะก็จะตอบ เท่าไหร่คะ7 ตัน 457 กิโลกรัมนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องโจทย์ปัญหาการชั่งน้ำหนัก อันนี้ครูเลือกมาให้ โจทย์1ข้อนะคะโจทย์ตั้งว่า เหล็กแผ่นหนัก53 ตันเหล็กเส้นหนักน้อยกว่าเหล็กแผ่น2 ตัน 500 กิโลกรัมเหล็กเส้นหนักเท่าไหร่นะคะสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือถาม สิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามอะไรคะ นักเรียนตอบครูได้ไหมคะ โจทย์ถาม เหล็กเส้นหนักเท่าไหร่ นะคะเหล็กเส้นหนักเท่าไหร่ทีนี้ก็มาดูที่โจทย์บอก นะนั่นก็คือ ประโยคทั้งหมดจำนวนทั้งหมด นะคะที่เขาให้มานะคะนั่นก็คือเหล็ก แผ่นหนัก53 ตันเหล็กเส้นหนักน้อยกว่าเหล็กแผ่น2 ตัน 500 กิโลกรัม นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำตั้งมาให้นะคะที่นักเรียนจะต้องทำก็คืออะไรคะเมื่อ สักครู่นะคะนักเรียนจะเห็นแล้วว่า มีหน่วย2หน่วยก็คือหน่วยตันและหน่วยกิโลกรัมใช่ไหมคะให้นักเรียนเขียน หน่วยไว้ด้านบนแยกกันอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็ขึ้นตัวตั้งเลยค่ะตัวตั้งคืออะไรคะ เหล็กแผ่นหนัก53ตัน เมื่อสักครู่นะคะเราดูแล้วว่ามันไม่มีกิโลกรัมให้ใช่ไหมคะคุณครูบอกแล้วถ้าไม่มีกิโลกรัมให้ใส่แทนด้วย0 0 0นะคะทีนี้มาดูว่าจะเป็นตัวบวกหรือตัวลบ นะคะก็คือเหล็กเส้นหนักน้อยกว่าเหล็กแผ่น2ตัน500กิโลกรัมนะคะโจทย์ถามอะไรเหล็กเส้นหนักเท่าไหร่นักเรียนดูเขาถาม บอกว่าเหล็กเส้นหนักน้อยกว่า เขาถามหาเหล็กเส้นทำยังไงให้เหล็กเส้นน้อยกว่าคะเอาไปทำอะไรคะ เอาไปลบกัน ทีนี้ก็มาดูนะคะ000ลบ500ได้ไหม ใช่ค่ะลบไม่ได้นะคะลบไม่ได้ทำยังไงคะ ค่าไว้ค่ารอไว้เลยนะคะ ทำไมถึงต้องค่าคะ เพราะว่า 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ1ตัน 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ1ตันใช่ไหมคะ ก็ ยืมมาเป็น 1,000 นะคะเหมือนข้อสักครู่นี้เลยนั่นก็คือว่า ไปยืม53 53ให้เขายืมมา53ก็เลยเหลือ52ให้เขามา1น่ะคือ1ตันนะคะให้เขามา1ตันย้ายมาฝั่งกิโลกรัมก็ต้องเป็น 1,000 กิโลกรัมของเดิมตัวเองมีอยู่0มันก็คือ 1,000 กิโลกรัมนะคะก็จะกลายเป็น 1,000 ลบ 500ได้เท่าไหร่คะข้อนี้อันนี้ไม่ยากเลย 1,000 ลบ 500 ได้500นั่นเองนะคะ52ลบ2ก็ได้50นะคะฉะนั้นก็จะตอบเหล็กเส้นหนัก50ตัน500กิโลกรัม นะคะ ครูก็ได้อธิบายนะคะถึงวิธีการ ทำนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของ มาตราน้ำหนักนะคะแล้วก็บวกลบ นะคะหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้ จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันตัวเป็นๆเนาะในเร็วๆวันนี้ขอบคุณค่ะ